เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับสอนโดย SOONTHON PHIMSEN นภาพักได้จดบันทึกจำนวนรถจักรยานยนต์ที่มาจอดบริเวณหน้าบ้านในช่วงเวลา 8 ถึง 9 นาฬิกา นะครับของแต่ละวันเป็นเวลา 1 เดือนนะก็ได้ข้อมูลดังนี้ นะครับ ก็อันนี้ก็ข้อมูลจำนวนรถนะที่มาจอดหน้าบ้านในแต่ละวันนะตั้งแต่8ถึงโมงถึง9โมงนะวันแรกก็10คันวันที่2ก็6คันวันที่3 7คันนะแล้วก็จนกระทั่ง ผ่านไปเดือนหนึ่งนะวันสุดท้ายเนี่ย17คัน นะครับก็มีทั้งหมด31วัน นะครับนะ31 วันนี้สิ่งที่ให้ทำก็คือจงหาควอไทล์ที่1ควอไทล์ที่2และควอไทล์ที่3ของข้อมูลชุดนี้ นะครับ หาควอไทล์ทำยังไงนะแล้วก็ข้อ2ก็ให้หาว่าข้อมูลชุดนี้มีค่านอกเกณฑ์หรือไม่ถ้ามีคือค่าใด3จงเขียนแผนภาพกล่อง นะแล้วก็4จากแผนภาพกล่องในข้อที่3จงอธิบายลักษณะการกระจายของข้อมูลชุดนี้ นะครับเราก็มาเริ่มที่ข้อที่1ก่อนนะข้อที่1ให้หาควอไทล์ที่1 2 3นะ หา Q1 Q2 Q3 ควอไทล์หาไงล่ะครับการหาควอไทล์เบื้องต้นเนี่ยก็ต้องเอาข้อมูลมาเรียงก่อน นะเรียง ข้อมูลก่อน จากน้อย ไปมาก เอาข้อมูลมาเรียงครับ อะไรน้อยน้อยสุด5น้อยสุดนะ5แล้วก็มี6เรียงไปครับ5 6 6 2ตัว7 7 8 9 9 10แล้วก็10นะครับ เขียนแถวหนึ่งสัก10 2 4 6 8 10สัก10แล้วกันนะมันจะได้มองง่าย นะครับ แล้วก็ตัวถัดไปหลังจาก10ก็มี12ตัวมี10อีกตัวหนึ่งครับ3ตัว มี11นะมี11นะครับ12 12นะครับแล้วก็13แล้วก็14 14อีกตัวหนึ่ง นะแล้วก็15 15 16นะครับ แล้วก็มี16 A อีกตัวหนึ่ง16มีอีกไหม นะครับ โอเค16 16โอ้อีก16อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็17นะครับ17 17 17แล้วก็18อีก3ตัว 19มีไหม19มี นะครับแล้วก็20ตัวหนึ่ง แล้วก็20อีกตัวหนึ่ง อ่ะโอเคครบ31เลขก็31ตัวนะเพราะมี31วัน นะครับ อ่ะจากนั้นเราก็จัดการหาควอไทล์ที่1นะครับเราหาอย่างนี้ครับหาตำแหน่งก่อน ตำแหน่ง Q1 หาไงครับเราก็หาได้จากเอา1ไปคูณกับ n บวก1แล้วก็หาร4ครับ งั้นได้ ตัวเลขเป็นอะไรครับนะควอไทล์ที่1เราก็เอา1ไป คูณกับ n n ในที่นี้ก็ข้อมูล31จำนวน31ตัวนะครับก็ n ก็เป็น31แล้วก็บวก1หาร4นะครับก็จะได้31บวก1ก็เป็น32นะ8 4 3 2หาร4ก็ได้เป็น8นั่นเอง งั้นควอไทล์ที่1มันจะไปตรงกับข้อมูลตำแหน่งที่8นะเราก็นับไปตำแหน่งที่8 1 2 3 4 5 6 7 8งั้นตำแหน่งที่8ก็เป็น9นั่นเองนะอันนี้ก็เป็น Q1 งั้น ก็จะได้ว่า Q1 ก็เท่ากับ9นั่นเอง Q1 ไม่ใช่8นะ8นะเป็นตำแหน่ง โน้ตไว้ดีๆอันนี้คือตำแหน่งอันนี้ยังไม่ใช่ Q1 นะครับ อ่ะต่อครับต่อไป Q2 อ่ะ Q2 เราก็ลองก็เอา2ไปคูณกับ n บวก1หาร4นะก็จะได้เป็น Q2 นั่นเอง นะครับ ก็ได้ Q2 เป็น2 n ก็31บวก1นะบวก1ก็เป็น32ส่วน4นะก็2 31บวก1เป็น32 32หาร4ได้8 8 2ก็เป็น16นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นก็ Q2 ก็จะอยู่ในตำแหน่งที่16นะ อันนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะ11 12 3 4 15 16ก็ ฉะนั้นก็จะได้ Q2 16คืออันไหนครับ16ก็คือเลข14นั่นเองนะตำแหน่งที่16อันนี้ก็เป็น Q2 ครับ เท่ากับ14นะครับ ตำแหน่งที่16ก็เป็น14ต่อไป Q3 ครับ เฮ้ยมันยังไม่เท่ากับนะ Q3 หาตำแหน่งก่อนนะครับหาตำแหน่ง อันนี้ยังไม่ใช่เท่ากับนะนี่สูตรนี้เราหาตำแหน่งนะนี่ไม่ได้หา Q ก็ Q3 ก็ 3n บวก1ส่วน4คือเรามักจะพลาดเอาตำแหน่งไปตอบเป็น Q 3 Q4 ไม่ใช่นะเราได้ตำแหน่งมาเราต้องไปนับ อีกทีหนึ่งแล้วดูว่า Q มันเป็นเท่าไหร่กันแน่ นะครับแล้วก็แทน n ด้วย31บวก1ส่วน4 31บวก1 32 32หาร4ได้8 8 3 24ครับเราก็นับไปตำแหน่งที่24อันนี้10นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้นับมาก็จะได้20 21 22 23 24ก็จะตรงกับ17เพราะฉะนั้นก็จะได้นี้เป็น Q3 เราก็ตอบได้ว่า Q3 ก็เท่ากับ17นั่นเองนะครับ อ่ะก็ข้อ1เสร็จเรียบร้อยนะตอบ Q1 เท่ากับ9นะครับ แล้วก็ Q2 เท่ากับ14แล้วก็ Q3 เท่ากับ17นั่นเอง อ่ะทีนี้ ถามว่าข้อมูลชุดนี้มีค่านอกเกณฑ์หรือไม่ นะครับ นี่การคิดค่านอกเกณฑ์เนี่ยเราคิดไงครับ ค่านอกเกณฑ์เนี่ยเป็นค่า มัน คือเวลาหาค่านอกเกณฑ์มันหาได้สองฝั่งอะฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา นะครับ คืออย่างนี้ค่านอกเกณฑ์เนี่ยคือค่าที่มันน้อยกว่า ยังไงดีอ่ะอย่าเริ่มอย่างนี้แล้วกันนะสูตรการหาค่านอกเกณฑ์ ค่านอกเกณฑ์ มันเป็นได้สอง มันมีสองแบบอะนะครับ มีสองส่วนค่านอกเกณฑ์ส่วนที่หนึ่ง นะ ค่านอกเกณฑ์มันจะเป็นค่าที่มากกว่าค่านี้ครับ ค่าที่น้อยกว่านะส่วนที่หนึ่งก็ค่าที่น้อยกว่า q 1ลบ 1.5 อ่ะเขียน น้อยกว่า q 1ลบ 1.5 q 3ลบ q 1นี่ส่วนที่สอง ค่าที่มากกว่า เนี่ยคือค่านอกเกณฑ์ งั้นสิ่งที่เราต้องทำนะในการหาค่านอกเกณฑ์นะในส่วนแรก นะครับ เราก็เอา นะครับ งั้นเราก็พิจารณา นะครับเอา Q1 เนี่ย Q1 ตั้ง นะครับ Q1 ก็คือ 9 แล้วก็ลบด้วย 1.5 Q3 ลบ Q1 Q3 ก็คือ 17 Q1 ก็คือ 9เราจะได้ตัวเลขออกมาเป็นแบบนี้ครับ ตัวเลขก็จะออกมาเป็นลบ3ตัวเลขก็จะออกมาเป็นลบ3เนี่ยลบ3ทีนี้เราก็ดูว่าส่วนแรกเนี่ยมันมีเลขอะไรที่น้อยกว่าลบ3ไหม นะครับ นะเราจะพบว่าไม่มี ข้อมูล ที่น้อย กว่าลบ3เพราะฉะนั้นก็คือไม่มีค่านอกเกณฑ์ในส่วนแรก นะครับโอเคนะอันนี้ส่วนนี้ผ่าน นี้พอมาดูส่วนที่2นะครับเราก็พิจารณา เอา Q3 เนี่ยเอา17แทนด้วย Q3 แล้วก็ 1.5 Q3 17 ลบด้วย Q1 ก็คือ 9 นะครับ เราก็จัดการคิดเลขออกมาก็จะได้เลขเป็นเท่าไหร่17ลบ9ก็ได้เป็น8ใช่ไหม8คูณกับ 1.5 ได้เป็นเท่าไหร่แล้วก็ไปบวกกับ17นะครับสุดท้ายมันจะได้ตัวเลขอยู่ที่29ครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าข้อมูลของเรามีเลขอะไรมากกว่า29ไหมไม่มีนะมันมีเลขอยู่แค่20พบว่า ไม่มี ข้อมูล ที่มากกว่า29เพราะงั้นทั้งสองส่วนนี้ พบว่าไม่มีค่านอกเกณฑ์ทั้งสองส่วนเลย นะครับ นะไม่มีข้อมูลที่น้อยกว่าลบ3แล้วก็ไม่มีข้อมูลที่มากกว่า29เพราะฉะนั้นข้อนี้เราตอบได้เลยว่าไม่มีค่านอกเกณฑ์ ถ้าค่านอกเกณฑ์นั้นมันมีนะมันต้องมากกว่า29หรือถ้ามันมีนะมันจะต้องน้อยกว่าลบ3แต่ปรากฏว่าข้อมูลของเราเนี่ยมันไม่มี ทั้ง อะไรล่ะทั้งตัวเลขที่น้อยกว่าลบ3หรือตัวเลขที่ มากกว่า29เลยนะครับ โอเคนะครับอันนี้ส่วนข้อที่2เราก็ตอบว่า ไม่มีค่านอกเกณฑ์ ไม่มีนะครับ ส่วนข้อที่ 3 ให้เขียนแผนภาพกล่องครับ แผนภาพกล่องเขียนไง แผนภาพกล่องก็อย่างแรกก็ให้ขีด นะขีดช่วงก่อนครับขีดสเกลของมันก่อนนะ ขีดเส้นอย่างนี้ อันนี้ก็รันตัวเลขตั้งแต่น้อยสุดถึงมากสุด นะครับ เราก็รันตั้งแต่เลขอะไรดี นะรัน มันมีสูงสุดที่20ใช่ไหม มันพอไหมพอนะ15ดูนี่ อย่างนี้ เราก็รันตัวเลขครับให้ช่องละ1เซนแล้วกันนะ10 11 12 งั้นก็รันตัวเลขครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ให้เกินไปนิดหนึ่งเป็น21นะครับ ประมาณเนี้ยนะ21 22อ่ะ เผื่อไปอีกนิดนึงอ่ะ ทีนี้เราก็ วาดกล่องนะครับ วาดกล่องโดยให้ปลายสุดของกล่อง นะครับปลายสุดของกล่องเนี่ยอยู่ที่ Q1 นะครับ Q1 ในที่นี้ก็คือ9กล่องก็จะเป็นปลายนี้นะจะอยู่ที่ Q1 นะครับ แล้วก็กล่องเนี่ยมันจะยาวไป ยาวมากที่สุดถึง Q3 ก็คือ17นะครับ เราก็ลากกล่องไปยัง17นะกล่องของเรา นะครับลากไปที่17เลย อย่างนี้ครับ แล้วก็เรามาขีดเส้นขั้นอยู่ที่ Q2 นะครับ Q2 อยู่ที่ 14 14 ก็อยู่นี่แล้วก็ขีดเส้นขั้นกล่องอีกนิดหนึ่งได้กล่องเป็นแบบนี้ครับแล้วก็ลากไปที่ เลขต่ำสุดนะคือเลข5นะเราก็ขีดเส้นเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ลากเส้นจากปลายด้านนี้ของกล่องมาที่ ด้านนี้ แล้วก็เลขสูงสุดของกล่องมันจะเป็น20ใช่ไหม เราก็ขีดเส้นที่20เป็น ไม่ใช่ อันนี้ไม่ต้องขีดแค่นี้นะ อย่างนี้ ได้กล่องเป็นประมาณนี้ครับ นะเส้นนี้ไม่เอานะ เอาแค่นี้ ได้กล่องประมาณนี้ นะครับ โอเคนะจากนี้มานี่ลากไม่ต้องขีดยาวมาถึงนี่นะอันนี้ลบออกนะลบออก ได้เป็นแบบนี้ครับนี่ก็เป็นแผนภาพกล่องของเรา นะครับข้อที่3ก็ไม่ยากนะตอบแผนภาพกล่อง นี้ข้อที่4จากแผนภาพกล่องที่ได้ในข้อ3จงอธิบายลักษณะการกระจายของข้อมูล จากแผนภาพกล่องนี้บอกการกระจายข้อมูลเป็นไงครับก็ข้อมูลจะกระจายกันมากระหว่าง ช่วง9ถึง14นะครับ มีการกระจายมากสุดถ้าดูจากตัวเลขเนี่ยนะตัวเลข9ถึง14มันตัวเลขส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วง9ถึง14นะครับ โอเคนะ เราก็ตอบอย่างนี้ตอบยังไงดีนะข้อ4เราก็ตอบอย่างนี้ นะครับ จำนวนจักรยานยนต์ นะ ที่มาจอด มีการ กระจาย มากสุด ในช่วง9ถึง14 คัน นะช่วงนี้มีการกระจายมากนะครับ นะ รองลง มาคือช่วงไหนครับที่มีกระจายมากสุดรองลงมาก็คือระหว่าง5ถึง9นะครับ คือช่วง5ถึง9คันนะครับ นะและสุดท้ายก็คือการกระจายในช่วง14ถึง17นะครับแล้วก็17ถึง20เนี่ยกระจายเท่าๆกัน นะครับ โดยในช่วง14ถึง17และ17ถึง20คัน นะไม่ใช่คน <laughs> คัน นะครับ มีการกระจาย น้อยสุดนะครับ นะครับ มีการช่วง14ถึง17และ17ถึง20มีการกระจายน้อยที่สุดและมีการกระจายที่ใกล้เคียงกันด้วย นะครับ ก็คือ2ช่วงสุดท้ายนะมันจะกระจายใกล้เคียงกันนะช่วงนี้กับช่วงนี้ นะครับ โอเคนะก็สรุปได้ประมาณนี้อ่ะก็ได้คำตอบของเราข้อ1ข้อ2คำตอบข้อ4อย่างนี้ข้อ3แผนภาพกล่องก็อยู่ตรงนี้ นะครับ